ยืนแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยที่สุดในชีวิตเราหนึ่งสองสามฟาบ
ฮัจจิยิ้มตลอดเลยฮัจจิตำแหน่งอะไรครับ
อ่ะ
นักร้องครับ
นักร้องนะคะปกติร้องเพลงอย่างเดียวเคยร้องไห้บ้างไหม
บ่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่
พี่เต้นก็เคยร้อง เกิดมาก็ร้องแล้วทุกคนร้องได้แต่วันนี้เขาร้องเพลงได้ด้วยไง
ไม่แซวน้องไงคือจะบอกว่าน้องดูสดใสตลอดเวลายิ้มตลอดเวลาเลยอ่ะพี่ชอบรอยยิ้มตัวเองมากเลยอ่ะ
เอ อ ใช่
ขอบคุณ
เออ
นี
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ให้ยืนเรียบร้อยยืนในแบบที่ตัวเองถนัดครับรีแลกซ์ครับ
่
เป็นไง
โอ๊ย แล้วดูนะฮะจิดิเฮ้ยพี่โตเฮ้ยแล้วคือน้องเชื่อด้วยนะ
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวคุยแบบตั้งแต่มือกลองเลยสวัสดีครับมือกลอง
จ้ะ
เล่นดนตรีมานานหรือยังครับทำมือกี่ปีกี่เดือนครับ
น้ องต้น
สามวันเหรอครับโอ้เก่งมากเลยนะ
3 ปี 3 ปี
3 ปีเหรอครับอ๋อตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับ โอ้เป็นไงพอถามว่าเรียนอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาแต่ตอบสั้นๆว่าม ฮะม.4 นะครับโอเค
หนักกว่านั้นนะพี่อันเห็นว่าม.ปลาย
ฮะ ม.ปลายด้วย
หนักกว่านั้นอีกนะ
อ่ะฝั่งนี้บ้างมีใครอยู่ม.5 ม.6 ไหมครับยกมือหน่อยรุ่นพี่ม.5 ม.6 นี
เออ่
นะ
นี่แหละ
คุณด้วยใช่ไหมคุณด้วยม.1 ม.2 มีไหมครับมัธยมต้นมี รู้สึกว่าในวงเนี่ยฝั่งนี้เขาดูเรียบร้อยเนาะ ทั้งสองคนเลยนะครับเดี๋ยวหันหน้ามองหน้ากันหน่อยสิครับ ลองมองเพื่อนหน่อยมองกันหน่อยหันหลังเลยนะ
เดี๋ยว
จ๋า
นักร้องเต้นได้ไหมจ๊ะ เต้นได้ปะ
จะเหลือเหรอเอ้ยระดับนี้แล้ว
จริงปะ ฮาจิเต้นได้ปะ
นิดหน่อยครับ
ไม่เชื่อพี่ดูแววตาเราแล้วอะค่ะพี่ผมเนี่ยตามงานวัดผมไปตลอดเลยนะ มือกลองให้จังหวะพี่สักหน่อยได้ป่ะพี่อยากดูนักร้องเต้น
เอากี่ชาดีพี่อันจะเอากี่ชา
เอาสองชานี่แหละอะ
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอจังหวะสองชา
ได้ไหม
สามชาเอานะหนึ่งสองสาม
ได้เห็นไหม เห็นไหม นอกจาก
อันเนี้ยธรรมดามาดูมือเป่าเครื่องเป่า
จริงไหมพี่โตดูออกได้ไง
คือผมจำได้ว่า
<laughs>
พี่บอยโลโมโซนิกแล้วก็พี่โอเคยบอกว่า
ค่ะ ว่า
รู้ไหมคนที่แบบว่าเต้นเก่งที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักร้องนี่แหละครับมือเป่าต้องมีความสุขสนานด้วย เอาละเดี๋ยวค่อยเต้นกันแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับพี่บอลกลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงการประกวดต่อ
เปล่า เดี๋ยวสมาธิหลุดแน่เลยอ่ะ
อย่าบอกว่าคิดท่าเต้นไปแล้วนะ
คิดไว้แล้วพี่โต้ไม่เห็นขาขวาเหรอน้องยกไว้แล้ว
เอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยไหม
ก็ต้องสักหน่อยแล้วล่ะเอามือกวางลูก
อ่ะ ให้มือเป่าหน่อย
มือ ไปเลยลูก
เอ้ยทำไมจังหวะมันเร็วกว่าเขาวะเนี่ยแสดงว่าให้จังหวะเพื่อนได้ดีมาก
เห็นไหม แสดงว่าใช่เดี๋ยวเรามารู้กันนะจ๊ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะก็ให้กำลังใจกันต่อนะคะจากจังหวัดลพบุรีค่ะโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา
ครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือกับวงดนตรีชัยบาดาลแบ
เย
นด์ไปพ้บกับพวกเขาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวงดนตรีชัยบาดาลแบนด์จากโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ วันนี้พวกเราได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในลำดับที่ 37 ในบทเพลงที่มีชื่อว่าในดวงใจนิรันดร์ครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
อยากลืมลืมรักลืมมิลง กลับพงลงเพอเงา เปรียบปานเพลิงรักรุมสุมเศร้า เปลี่ยวเปล่าร้าวร้อนแต่เพียงการเวลาอันหมุนเวียนหรืออาจผัดเปลี่ยนเบียนรักคลอนรถรักจางก่อนสอดสวมก่อนยังทาวรติดเตือน เมื่อยามอาทิตย์ลอยคล้อยต่ำ ยำยามท้องฟ้าเลือนยังหวังเชยชิดกันฉันเพื่อน ติดเตือนตรึงใจ สุดประพันธ์บรรเลงให้ครบครันวันอาจจะผ่านเวียนพันไป รักนั้นจะเน่าแน่นแฟ้นใน ดวงใจ นิรันดร์ เมื่อยามอาทิตย์ลอยคล้อยต่ำ ยำยามท้องฟ้าเลือนยังหวังเชยชิดกันฉันเพื่อน ติดเตือนตรึงใจ สุดประพันธ์บรรเลงให้ครบครัน วันอาจจะผ่านเวียนพันไป รักนั้นจะเน่าแน่นแฝงใน ดวงใจ นิรันดร์